ที่มาของคำฮิต แต้งกิ้วคุณเทกี้ จากติ๊กต๊อกเกอร์ชื่อดังออนสมฤทัย ออนสมฤทัย ติ๊กต๊อกเกอร์ชื่อดังที่กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้เปิดใจถึงที่มาของวลีฮิต แต้งกิ้วคุณเทกี้ ซึ่งเกิดจากความรู้สึกไม่มั่นใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษของเธอในการสัมภาษณ์พิเศษในรายการ WOODY FM ออนยังได้เผยความรู้สึกดีใจและขอบคุณที่ลิซ่าและแบมแบมจากวง ก็อต เจ็ด ได้ดูคลิปของเธออีกด้วย ที่มาของคำว่า Thank you, Kateyki ในการสัมภาษณ์ออนเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้คำว่า Thank you, Kateyki เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เธอไปเรียนที่สวีเดนในฐานะนักเรียนทุนครั้งแรกในชีวิต โดยในวันหนึ่งเธอไปเดินที่ตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่าน และในขณะที่ยืนต่อแถวซื้อชีสมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนข้างๆ และเหยียบเท้าเธอโดยไม่ตั้งใจเขาจึงพูดว่า "Oh! Sorry" ซึ่งทำให้เธอรู้สึกเจ็บมาก ตอนนั้นเธอไม่รู้จะพูดอะไรเลยตอบไปว่า "Oh! Thank you" โดยอัตโนมัติซึ่งทำให้ชายคนนั้นงงไปตามๆกัน และนี่คือที่มาของคำฮิต Thank you, Kateyki ที่ทุกคนพูดตามกันอย่างสนุกสนาน การเป็นที่รู้จักทั่วโลก ออนเล่าให้ฟังว่าเมื่อคำนี้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นคนเริ่มจำเธอได้ และเมื่อไปที่ไหนก็มีคนทักว่าคุณออนใช่ไหม คุณเทกี้หรือแม้แต่ฝรั่งบางคนขอถ่ายรูปกับเธอด้วยความตกใจว่าเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมา มันก็งงเหมือนกันค่ะ แต่ก็รู้สึกดีใจที่มีคนรู้จักออนกล่าว ความรู้สึกกับลิซ่าและแบมแบม หนึ่งในช่วงเวลาที่ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นที่สุดคือการที่ลิซ่า ลีเซอร์จากวง Blackpink ได้ดูคลิปของเธอและพูดคำว่า Thank you คุณเทกี้ขณะทำบราวนี่มันเหมือนฝันเลยค่ะออนกล่าว และยังฝากข้อความถึงลิซ่าว่าลิซ่าฉันรักคุณมากๆขอบคุณสำหรับคำว่า Thank you คุณเทกี้ออนดีใจมากๆค่ะออนชอบลิซ่ามากๆเลยค่ะจะติดตามผลงานของลิซ่าต่อไปนะคะรักคุณลิซ่านอกจากนี้แบมแบม แบมแบมก็ได้พูดคำนี้ในคลิปของเขาเช่นกันโดยออนกล่าวว่าจริงๆเราก็จะถ่ายรูปกับเขาอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาจะพูดคำว่า thank you K T U I K I ด้วย เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของเราดูคลิปทุกวันเลยค่ะ การทำให้คนมีความสุขจากคลิปของเธอ ออนยังกล่าวถึงความรู้สึกที่เธอได้รับเมื่อเห็นผู้คนมีความสุขจากการดูคลิปของเธอ มันทำให้เรามีความสุขมากกว่า เพราะเราก็เห็นคนที่ทำคอนเทนต์คล้ายๆกับเราหรือคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปของเราก็ตลกดีค่ะทั้งคนไทยและต่างชาติ เธอบอกว่าความสนุกและความสุขที่เกิดขึ้นจากคลิปของเธอเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกดีใจมากที่สุด ออนสมฤทัยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งแค่ช่วงเวลาสั้นๆ หรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ และเธอก็ยังคงส่งต่อความสุขให้กับผู้ชมทั่วโลกผ่านคอนเทนต์ของเธอ